สวัสดีทุกคน กันด้วยนี่ครับผมก็เจอกับช่องเป็ดแล้วก็ชุดเป็ดนะมันไม่ใช่ชุดไก่นะทุกคนมันคือชุดเป็ดนะครับคือผมจะเรียกว่ามันคือชุดเป็ดนะทุกคนก็ไงฝากปงทาง
Let's fight together.
Richman Shop ด้วยทุกคนก็ Go Bond Silver นี่ครับผมเลือกเติมทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับเติมผ่านไลน์จะเป็น at Richman Shop นะครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง richman shop dot com ก็ได้ครับอันนี้จะเติมถูกกว่าผ่านไลน์นะครับแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึงสิบเดือนกันเลยคนก็ยังไงก็ฝาก Richman Shop ไว้ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีกล่องใหม่มาด้วยเป็นกล่องของ คาเก้าแปดนะครับเป็นรู้สึกเป็นสายฟ้าอะไรสักอย่างครับผมยังไม่ได้เติมเลยรู้สึกว่าไม่รู้น่าเติมหรือเปล่าทุกคนทุกคนว่าผมควรเติมดีไหมอาจจะเอามาเป็นเขาเรียก ว่าเป็น
Let's head to here.
collection ของ skin คานะครับเพราะว่าตอนนี้เล่นปืนคาบ่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้
Let's head to here.
ไม่ค่อยมี skin สวยๆเลยนะคนก็เดี๋ยวอาจจะซื้อมาหรือสุ่มหรืออาจจะไม่ได้สุ่มครับเดี๋ยวเราดูกันแล้วกันนะครับ ก็เราลงเหมือน
Let's head to Aerolith Lab.
เดิมนะครับก็คืออีเวนต์นี้นะครับผมว่าอีเวนต์นี้มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะสำหรับผมนะผมว่ามันจำเจนิดนึงนะครับไออีเวนต์ของไอซอมบี้นี้นะทุกคนจริงๆมันก็ดีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เกี่ยวกับซอมบี้หรือไม่ก็อะไรเกี่ยวกับซอมบี้เลยนะครับทุกคนลองสังเกตอีเวนต์ดราก้อนบอลเนี่ยเราใช้ทุกอย่างเลยนะครับคือเหมือนผมมาแค่อีเวนต์เนี่ยเพราะมาเอาเกิดนะทุกคน <laughs> กับไออาวุธผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะผมว่ามันโดน nerf หนักเกินไปนะเดี๋ยวหาปืนก่อนนะครับหลักๆเลยเจอละเจอบอทด้วยนะครับโอ้โหมาพร้อม เอ็ม โฟร์ บอกเลยว่าตานี้มีลุ้นนะเจอละข้างบนครับไปแล้วนะผู้ชนะเรา <laughs> โอ้โหคิดว่าไม่ล่วงแล้วละพี่มาสี่คนซอมบี้มันดูเก้งๆกันไงก็ไม่รู้นะจริงๆถ้าซอมบี้โหดกว่านี้ก็อาจจะสนุกอยู่นะทุกคนแต่อย่าโหดเกินนะโหดเกินก็ไม่ดีแต่เล่นเป็นลูกซองก็แล้วกันนะครับไม่ได้เล่นลูกซองมานานมากแล้วลูกซองนี่ค่อนข้างโกงนะครับถ้าไปอยู่ด่านพวกอีแลงเกลเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโกงเดี๋ยวเราเล่นเลยก็แล้วกันนะครับเรามีลูกซองนะมันอยู่โซนหน้านะครับชุบกันละโอ้โหน่าเล่นไหมเนี่ยนี่ไงโหจะตายทุกคนหามุมแอบก่อนนะครับเดี๋ยวรอเขาวิ่งมานะปั๊มทันไหมเนี่ยไม่น่าทันนะครับต้องเล่นก่อนนะ
Marked a location.
โอเคล่วงครับปั๊มยาก่อนนะครับเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวนี่ก็เราก็รีบบวกเกินเฮ้ยใครเนี่ยโอเค
Help!
เพื่อนล่วงไปแล้วนะครับเดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะผมต้องรอเขาวิ่งมานะเดี๋ยวยิงเลยนะครับ
Watch out!
ผมอาจจะต้องเล่นเลยนะครับ เราค่อยชุบก่อนนะ โอเค
Help!
โดนเต็มอกเลยนะครับ เมื่อกี้ แต่ลูกซองนี้ค่อนข้างดีนะครับ มันไม่ค่อยเหมือน ดี พี เอส นะครับ
I got supplies.
ดี พี เอส ผมว่ามันไปเสียเวลาตรงชักแม็กนะครับ ชึกๆนี่แหละ
Thank you.
มันก็เลยทำให้เสียบางจังหวะนะครับ เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะ ผีมันดูแบบช้ามากเลยทุกคนดูดิ <laughs> เหมือนซอมบี้ The Walking Dead เลย แต่ก็ดีนะถ้าเจอซอมบี้แบบนั้น ค่อยแบบว่าสบายใจหน่อย น่าจะเหลือตัวเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไล่เคลียร์อะไรก็แล้วกันนะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค ข้างบนน่าจะตรงโซนชุบนะครับ มันมีมาตัวหนึ่งนะครับ แต่เห็นเบอร์หนึ่งมันจะยิงกับใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คตรงนี้ดูนะครับ นี่ไงผมเจอละ เลยไหม โอ้โห ติดอีกแล้ว ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร เรามีเกิดอยู่นะครับ ไม่เป็นไร เบอร์หนึ่งช่วยด้วย เบอร์หนึ่ง เออเฮ้อไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร มาแล้วครับทุกคนเราเกิดตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้ดีกว่า หาบอสตีกัน เจอคนด้วยนะครับ กำลังใช้มีดจ้วงบอสอยู่เลย เดี๋ยวเราเล่นซ้ายแล้วกันนะครับ เราจะไม่วิ่งเข้าไปหาเขานะ อีกตัวนะครับวิ่งอยู่ น่าจะมีสี่คนนะครับ โอเค ขาดอีกตัวนะครับ อยู่ไหนนะ ผมจะไม่เพิ่งรีบใช้มีดฟันนะครับ อ๋อผมเจอแล้ว อยู่นี่นี่เอง โอเค เรียบร้อยนะครับ หมดตรีนี่ครับ เอา เอ็ม โฟร์ มาก็แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าฟาร์มาสมันไม่ค่อยดีเลยนะครับ เหมือนจะดีแต่ก็อย่าใช้ดีกว่านะครับ เหมือน nerf ก็ไม่ nerf นะ อืม เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนฟันสักหน่อยก็แล้วก็แล้วกันนะครับ แต่เราไม่ได้เอามีดมานะครับ มีดผมทิ้งไปละ เอานี้ช่วยเพื่อนฟันก็แล้วกันนะ แล้วก็แย่งของด้วย เออ <laughs> ตัวนี้มันกระโดดตลกนะครับทุกคน แต่ว่า มันค่อนข้างเหมือนไอตัวนี้มันอัพ เอ จี นะ ตีเร็วมาก โซน่ามีเสียงปืนครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะ ข้างหน้าเลยนะครับ คนหรือเปล่า อุ๊ย เอ้า ไม่โดนเหรอ โอเค โดนครับ เมื่อกี้ไม่โดนงงเลย ไปครับ เดี๋ยวไปหาคนกันดีกว่าทุกคน เหลืออีก สิบเก้าคนนะครับ เยอะอยู่นะ เอาตรง นี้น่าจะเป็นน้องบอทนะครับ แต่ก็เอาคิวก็ดีนะครับ บอทหรือคนเนี่ย มา quick scope กับบอทก่อนนะ ฝึกกับบอทก่อน <laughs> เดี๋ยวฟาร์มตัวนี้แล้วก็ไปหาคนเลยดีกว่าทุกคน ตัวนี้น่าจะคนนะครับ ดูจากของมันนะ ตกลงมันคือไก่จริงๆใช่ไหม แต่มันเขียนกับก้ามนะทุกคน ชื่อมันคงจะไม่หลอกเราใช่ไหม <laughs> มันคือไก่ เอ้ย มันคือเป็ดทุกคน เชื่อผมสิ ไอ้หงอนนั้นมันอาจจะเป็นหมวก หมวกของเป็ดนะ ครับ
Enemies ahead!
ที่แบบมีคนเหรอ เดี๋ยวเลี้ยวไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนนะ อยู่ข้างหน้าเลยนะ
Watch out!
โอเค เพื่อนมาร์กตรงซ้ายนะครับ แล้วออกซ้ายไปเช็คดูนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
Enemies ahead!
แต่ตรงซ้ายมีเสียงยิงกันนะครับ แต่ผมใช้อาวุธเราขึ้นไปข้างบนหินดีกว่านะ ข้างบนหินก็ดักก็ดีนะครับ เดี๋ยวดักบนหินดีกว่านะ ใช้เป็นคูณสี่ไว้นะครับ เราชาร์จเกือบเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวชาร์จเต็มก็ได้นะ แต่ชาร์จเต็มผมว่ามันเปลืองเวลานะ วิ่งลงหินตัวหนึ่งนะครับ เห็นผมหรือเปล่านะ เหมือนจะเห็นครับ อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห เจ็บมาก น่าจะเหลือหนึ่งนะมั้งนะ มาแล้วตัวนึง มีเพื่อนครับ อุ้ย น่าจะสองตัวนะครับข้างหน้า เดี๋ยวผมเล่นเชิงก่อนนะ เพราะว่าเราขึ้นเยอะก็ไม่ได้นะ มันมีตัวโคฟอยู่นะ ตัวโคฟเขาอยู่ตรงหินนะครับ วิ่งมาชิดละ คือตอนนี้กลัวอย่างเดียวกลัวเนตนะครับ วิ่งออกขวามาเลยมา <laughs> จะได้ยิงฟรีนะ โซนหน้าเราไม่ ไม่โผล่เลยนะครับ อุ๊ย ผมกลัวเขาวิ่งออกมานี่แหละ เริ่มอ้อมขวาแล้ว นี่ไง แบบนี้เราเล่นง่ายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูตัวบนก่อนนะครับ ออกมาจริงด้วยครับ เล่นเป็นคาแล้วกันนะครับ โอ้โห หมวกสาม เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ข้างล่างนะครับ ปาเนตดูนะ น่าอยู่ซอกนี่แหละ ผมว่าผมปาช้าไปทุกคน ต้องลงไปเคลียร์ละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันชุบกันได้นะครับ นี่ไง โอ้โห เอาอีกละ สาย สายมันหลุดตลอดเลยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยอยาก stream เพราะสายมันชอบหลุดเลยทุกคน แล้วผมหงุดหงิดมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไป หาคนต่อนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งข้างหน้านะครับ น่าจะวิ่งเข้าวงอยู่ผมว่า นี่ไงกำลังวิ่งมาเลยนะครับ หินหน้าเราเลยนะครับ เดี๋ยวปาเน็ตเช็คดูนะ เอ้ย เอ้า หลุดมือ โอ้โห ตกข้างๆซะด้วย อุ้ย โอ้โห เจ็บ โดนไหมเนี่ย ผมว่าผมปาช้าไปอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะครับ ผมว่าผมต้องเล่นละ คือถ้าเขาไม่เล่นเนี่ยผมต้องเล่นเองนะครับ ตั้งหนึ่งคิวเลยนะทุกคน คือเรายอมไม่ได้นะ เราหิวคิวยังไงล่ะ เดี๋ยวปั๊มยาน้ำไปเต็มก่อนนะครับ จะได้วิ่งเร็วขึ้นมานิดนึงนะ จริงๆมันช่วยนะทุกคน ไอตอนวิ่งเร็วนิดนึงนะครับ มา แต่กด เอฟ พี พี ด้วยนะครับ ระยะใกล้เกินนะ โอ้โห เกือบตาย ทุกคน เดี๋ยวปั๊มยาไปเลยนะ ไม่เก็บของละ โอ้โห เกือบจะร่วง
Let's go.
แล้วประเด็นคือเลือดเราไม่เต็มร้อยด้วยนะ เมื่อกี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย เจ็ด ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ไป แล้วทุกคน
Watch out.
ข้างหน้าเหมือนมี โอ้โห มีรถด้วยครับ
Watch out.
โอเคมา น่าจะที่สุดท้ายแล้ว เอ้ย ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวตามกับบอร์ดก็แล้วกันนะครับ สองตัวสุดท้ายนะผมใช้เป็นสไนก็แล้วกันนะ มาทุกคน มันจะอยู่ข้างหน้าเลยนะ ปั๊มยาอยู่เหรอ นี่ไง
Let's go.
อ้าว <laughs> โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วอยู่ไหนเอ่ย
Help!
อ้าวยิงเบอร์สองน็อกไปละ
Marked a location. Okay.
อุ๊ย ยายาไม่เอาบอท อุ๊ย โอ้โห สองนัดไม่ร่วง เกาะสามแน่เลยทุกคน เดี๋ยวผมต้องเล่นแล้วนะครับ เขาเจ็บแล้ว ยาเบอร์หนึ่งยา เบอร์หนึ่งยาลัดเรา เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวผมใช้นี้จ้วงแล้วกันทุกคน โอ้โห ไม่ทัน <laughs> ไม่ ทุกคน อ้าว วาร์ปกลับมาเฉยเลย มาครับ เรามาเต้นไก่กันต่อ
Victory belongs to us.
เอ้ย เต้นเป็ดกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนมาเปล่า ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ Say goodbye คนบ๊ายบายนะครับ